สวัสดีครับผมพี่น้องปองไปสุขุสุคนทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมา ทำการขุดนะครับเพราะว่าเราอยู่ที่ห่างไกลความเจริญนะพี่น้องเนาะ คราวนี้มันไม่มีน้ำที่จะใช้นะเราก็เลยจำเป็นก็ต้องขุดนะครับ มาเราอยู่ต่างถิ่นต่างถิ่นต่างแดนนะครับ เราก็ต้องจำเป็นต้องมีน้ำใช้น้ำอาบนะครับ คราวนี้มัน มันไม่มีน้ำนะครับ เราก็ทำการขุดเดี๋ยวผมทำการขุดนะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นฮิตาชิไหมครับ ฮิตาชิครับที่ขุดลงไปอ่ะความลึกอ่ะสามเมตรนะครับ สามเมตรเนี่ยผมขุดลงไปอีกลึกอีกเนี่ย น่าจะ น่าจะสุดบูมเนี่ย คิดว่าประมาณสัก สามห้าหกเจ็ด น่าจะเจ็ดเมตรนะพี่น้องนะ เจ็ดเมตรนะไม่มีน้ำเลยครับดูครับ น้ำไหลท่อน้อยๆพี่น้องเลยเนี่ยน้ำเห็นว่า น้ำพอไหลจอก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 นี่ครับเห็นว่าน้ำเนี่ยเนี่ย เห็นน้ำไหมพี่น้องเนี่ยเนี่ยนะเห็นว่า น้ำไหลพอจอกจอกนี่ครับ มันมีน้ำใส่ได้เนี่ยครับ ถือว่า น้ำอยู่ลึกนะครับ แต่ขนาดลึกป่านนี้แล้วยังบ่มีน้ำนะครับ ขุดลงไปลึกเติบเลยพี่น้อง อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดเมตรเนี่ยครับ ยังบ่มีน้ำเลยครับนี่ครับสุดเลยครับผมสุดแล้ว เห็นว่าสุดบูมเลยนะครับ จนสุดบูมแล้วครับน้ำบ่บ่มีครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ นี่แหละวิถีชีวิตของ ของคน ไกลบ้านนะครับ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับ แต่มันต้องก็ต้องต้องการใช้น้ำนะครับเนี่ยล้วงสุดบูมเลยนะครับเนี่ย สุดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเด้อสุดแล้วครับ แต่กับน้ำไม่มีนะครับ เป็นอะไรที่ตรงนี้เป็นที่แห้งแล้งมากเลยครับแห้งแล้งแล้วก็ทุรกันดารนะครับ ที่มาอยู่เนี่ยมันก็ห่างกับความเจริญนะครับ เราไม่มีน้ำใช้น้ำอาบเราก็ต้องขุดอย่างนี้นะครับผมวิถีชีวิต ของ คนขับนะครับ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ใช้น้ำนะครับ น้ำบ่มีใช้ น้ำอาบบ่มี นี่นะครับผมล้วงสุดบูมแล้วครับเนี่ยน้ำไม่มีเลยครับ ไม่ได้น้ำเลยเนี่ย โอ้ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามากดดูไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มกาดก้องแดนไทยคนโก้สตูดิโอบันทาครับ มีแต่ซิโก้ไปนาหาเงินใส่อยู่ซุมือนะครับผม นี่ครับผม พอมีน้ำครับ สุดบูมแล้วครับเพื่อนๆ ไม่มีน้ำเลยครับ สุดภูมินะครับ เนี่ย ล้วงให้สุดเลยครับ แข็งมาก ดินดินข้างล่างเป็นดินที่แข็งมากเลยครับ ดินนี่ดินนี่ไม่ไม่ติดบุ้งกีนะครับพี่น้อง ดินไม่ติดบุ้งกี เพราะเป็นดินที่แข็ง ว้าว เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ เอ้ย ไม่มีน้ำว่ะ เออทำจะทำอย่างไรแล้ว ดินแข็งมากเลย แข็งโป๊กเลย อืม ลุ้นนะครับ ลุ้น ลุ้น ลุ้นไปด้วยกันนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ทุกคนทุกท่านลุ้นไปด้วยกันนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่มีครับ น้ำน้ำไม่มีจริงๆครับ น้ำไม่มี ยอมรับเลยตรงนี้น้ำไม่มีครับ คลิปนี้ก็อัปราพระจากพี่น้องไปสุขูทุกคนที่รักคักแข่งกันนะครับผมสวัสดีครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์ครับ